ทั้งหมด 250 บาทค่ะ
ใช้ Point X จ่ายนะคะ
ฮะ
โลกใหม่ของการใช้พอยท์ใช้จ่ายแทนเงินสดได้ทุกที่
ใช้คะแนนสะสมแทนเงินสดได้ด้วย Point X Application จะช็อป กินเที่ยวก็ใช้ได้หมด
วันนี้ร้านค้าสามารถรับชำระค่าสินค้าและบริการด้วย Point X แทนเงินสดได้ง่ายๆ เพิ่มโอกาสสร้างยอดขาย
แล้วร้านค้าต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ ร้านค้าไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ใช้แอปแม่มณี
เพียงให้ลูกค้าที่มีแอป Point X สแกนจ่ายผ่าน QR Code บนแอปแม่มณีของร้านค้าตามปกติ โดยลูกค้าเลือกได้ว่าจะใช้คะแนน Point X ทั้งหมด หรือใช้คะแนนบางส่วน บวกเงินในบัญชี เพื่อชำระค่าสินค้าและบริการก็ได้ ถึงจะรับชำระค่าสินค้าและบริการด้วยคะแนน Point X แต่ร้านค้าก็จะได้รับยอดเงินตามปกติ โดยระบบจะเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินให้โดยอัตโนมัติ
รับยอดแล้วค่ะ ใช้งานง่าย
ลูกค้าก็สะดวก
แม่ค้าก็สบาย แอปแม่มณีช่วยให้ลูกค้าประหยัดได้ ดีจริงๆค่ะ
รับชำระด้วยแอป Point X ผ่านการสแกน QR Code บนแอปแม่มณี เพิ่มโอกาสให้ยอดขายปังกันได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอปแม่มณีได้ที่ App Store และ Google Play เพิ่มเติม 02 777 7777